สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้ว นำโดยนางสาวจรูญรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการสำนักงาน พร้อมคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากรในสังกัด ลงพื้นที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว จุดที่ สาม และ สี่ เพื่อเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจผู้อพยพจากเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดสระแก้ว ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากนายปรัชญา อุ่นเพชรวรากร ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย นำตรวจเยี่ยม เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้ว ได้จัดกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ เพื่อช่วยผ่อนคลายความตึงเครียด และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เรียนรู้ แม้จะอยู่ในสถานการณ์วิกฤต ด้านสุขภาวะ มีกิจกรรมยางยืดเพื่อสุขภาพ เพื่อเสริมกำลังกล้ามเนื้อ และสร้างความผ่อนคลาย กิจกรรมทำพวงกุญแจ และทำเข็มริบบิ้น ช่วยเสริมทักษะอาชีพและสร้างรายได้เสริมในอนาคต รถโมบายส่งเสริมการอ่าน ได้ถูกนำมาให้บริการ พร้อมกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อเปิดโลกความรู้ให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง กิจกรรมวาดภาพระบายสี และกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ ช่วยพัฒนากระบวนการคิด การสังเกต และเสริมจินตนาการของเด็กๆ นอกจากนี้ยังมีการบริจาคขนม ป๊อปคอร์น ผลไม้ และแซนด์วิช เพื่อเติมรอยยิ้ม และสร้างความอบอุ่นให้กับทุกครอบครัว กิจกรรมทั้งหมดมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ และบรรเทาความเครียด ในสถานการณ์ที่ทุกคนต้องเผชิญ พร้อมสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ เพิ่มพลังใจ และช่วยให้ผู้อพยพสามารถปรับตัวในช่วงพักพิงชั่วคราวได้อย่างเหมาะสม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้ว ขอร่วมเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนทุกคน ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน เพราะการเรียนรู้ไม่เคยหยุด แม้ในยามวิกฤต